นายธันวาไกรฤกษ์ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงและรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าผมให้ความเคารพรักสถาบันพระมหากษัตริย์เสมอมาเพื่อนๆที่ติดตามหรือรู้จักกันมานานคงทราบดีในจุดยืนของผมและการที่ผมเข้ามาสมัครพรรคนี้ก็เพราะผู้บริหารพรรคและบุคคลสำคัญของพรรคมีจุดยืนในเรื่องนี้ไม่แตกต่างกันหากมีสมาชิกหรือทีมงานคนหนึ่งคนใดที่เกี่ยวข้องกับพรรคแสดงออกในสิ่งที่แตกต่างออกไปขอเรียนให้ทราบว่าผมและบุคคลสำคัญของพรรคไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการยากที่จะให้ทุกคนแสดงออกไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็โคตรอึดอัดใจผมให้เกียรติความคิดเห็นที่แตกต่างเสมอแต่ผมก็รับไม่ได้กับการแสดงออกที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของบุคคลอื่น ดังที่ผมเคยโพสต์ประณามไว้บ่อยครั้งจึงขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าถ้ามีสิ่งใดที่ท่านไม่สบายใจในพฤติกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพรรคในทางใดทางหนึ่ง ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าพรรคไม่มีการแก้ไขหรือสั่งการให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสมใครอยากจะพูดอะไรก็พูดใครอยากจะทำอะไรก็ทำผมก็ไม่ทนเหมือนกัน